ไม่ได้ไม่ได้ผู้จัดการผู้จัดการออกให้หมด ออกไปให้หมดปิดประตูให้กูด้วย กามิน
Yes.
ปิดม่านด้วยวายนี่กูปิดม่านก่อน กามิน
Yeah, ขอบคุณค่ะ Yeah. Why so handsome?
No I'm uh, uh, I'm uh, handsome ทุกวันอยู่แล้วครับผม
You're oh one knee, one knee very handsome.
ผมไม่ใช่คน ตลก เยอะเยอะเยอะ
Good. Oh my god, number one.
ขอบคุณมากครับผม
Oh my god, shy, shiny. Oh, oh my god, oh my god, shiny. <laughs> Real,
กามิน
จริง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  handsome. Good.
เน่ เน่
Oh,
เน่
wait.
เน่จดก่อนอืม กามินรู้ไหมเนี่ยตอนนี้ทีมงานอ่ะ แม่งล้อทั้งวันแล้วเนี่ยอืมอืมกามิน อื้อน่ารักจริงๆนะครับผม
น่ารัก
กามิน
Yes.
อืมตอนนี้ แบบ you you ไม่ต้องเข้าใจนะตอนเนี้ยทีมงานอ่ะ น่าจะล้อกูอยู่เอ้ยน่าจะล้อน่าจะล้อผมอยู่ ห้องข้างๆ เขินอืม ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ๋อ
Really new new year. Ah, ah, new. 어? Ah, he shy.
ไม่ไม่ไม่ ใครไม่ไม่ไม่ต้องไปแปลอะไรนะผมแซวเล่นเฉยนะครับผมแค่ผมอายจริงเฉยๆนะครับผมอืม ฮึบไว้นะครับ ฮึบอืมกามิน
Okay, Charlie.
อืม กามิน 니가แม่อิน 예뻐지는 거 알아?
Really?
Yeah. อืม
What?
อืม
What the action?
Yeah. หมดติดคอเลยน้ำขอกินน้ำก่อน
Oh my
บอกว่า
god.
อืม เขาบอกว่าน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันนะครับอันนี้อันนี้เรา เราไป อืมนิ่งไว้อืม
Kawaii. Oh my god. Charlie, why so kawaii?
อื ม
Wow.
น่ารักทุกวันครับน่ารักเพราะว่าดูกามินนะครับแล้วก็ได้ความน่ารักกลับมานะครับ กามินทำอะไรอยู่
Oh, oh, cushion. Cushion, show me. Cushion. Your cushion. Oh my god, so cute.
no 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 อายเขาอายเขา อันนี้
Why?
อืมชาลีชาลีอืม
Yeah, Charlie.
อืม กามิน
Yes.
วันนี้ ไปไหนมาบ้าง
Charlie.
ครับ
Charlie.
อืมอืมอืมน่ารักมากเยอะเยอะเยอะอ่าหน้าคุณเนี่ย Same เลย you and me น่ะ your your face same อืมอืมกามินกามิน you you your face you move your face อะปั๊บทางไหนวะนี่ no left right มันทางไหนนะเพื่อนๆ yeah อืมนี่ screenshot ด้วยนะเพื่อนๆ no นี่นี่ผมทำดู เขินเขินเขินอืมตรงข้ามกับเรานะครับผม เนี่ยไม่เลย you น่ารักมาก
You too. You too. 나랑 망망망망망 망 망.
ขอบคุณครับผม กามินกามินกามิน
Yes.
อะไรนะ ไม่กล้าเล่น
<laughs> Oh my god, so cute.
Today เอ้ยวันนี้happy ไหม
Very desire, very desire. Only Char. Ah, oh, today is Charlie Magic. Oh, oh, I see.
อืม magic อืมมาเอาเอากามิน
Charlie, you know, you, do you know Charlie Magic? Three, two, one.
I know last last night I'm re- really I'm sorry you I I see กามิน three two one โอ้ย I miss แบบ
<laughs>
I แบบ ไม่ทันอ่ะ
Three, two, one, Charlie.
อืม last last night เห็นกามิน three two one ชาลีอ๋อแบบไม่ทัน I ไม่ทัน I miss อืม
Good.
หมกรดน้ำต้นไม้ให้ไม่เล่นครับคือ ไอ้จินอะไอ้จินอะนอนอ่ะอ่ะ
Okay.
เออ อีกข้างหนึ่ง left your your face ทางไหนวะเนี่ย ผมงงนะทำไมเราต้องงงๆกันนะเนี่ยกามินนี่นี่นี่
Eh?
เพื่อนเพื่อนกล้องทางไหนเนี่ยหืม
Left.
yes
Okay. 이 쪽.
อืม yes ถูกต้อง โอเค one two three screenshot
Um, I, I, I see, I see, I see.
อืม น่ารักมาก หน้าผม talk with my friend นะคือ your your friend อะ same ตอนฉันแฟนฉันเลยมาเกอร์ตอนเล่นแฟนฉัน หน้าเหมือนตอนผมเด็กๆเลยนะครับกามินเอ่อ people Thai บอก say again ปึ๊บไกลไป no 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 นี่ อีกนิดนึง โอเค เนี่ย <laughs> screenshot เดี๋ยวร้องเพลงให้ให้กามินฟังเดี๋ยว we we talk ten minutes โอเค
Okay.
อืมนี่เดี๋ยวผมร้องเพลงให้กามินฟัง
No.
My girl หาก่อน จิตใจตรงกัน อืมกามินเก่งมากร้องเพลงเต่าล้านตัว
ล้านตัว
เต่าล้านตัวหากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง
หาคืน นี้ อ่าโอเคโอเค wait wait อ่าโอเค
อืม
อื
ไม่ได้เขินนะครับเพราะว่าไม่ได้คุยกันวันนึงอะอืมคิดถึงนะครับผม
ม อ่าไม่โอเค โอเคอ่ะหากคืนนี้ <laughs> โอเค
โอเค
โอเค หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันก็ได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยพังฉันทีเพราะว่าคืน
เพราะ คืน
นี
นี้
ฉันมีแรงล้นใจ อยากติดทะเลก็ดวงดาวให้ช่วยฉันสักที ปามปาม
ตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดคำนี้
โอ้ฉันปองบอกรับภัยและเขา ขอและพังทุกอย่างทุกทางคำและความพันแต่ฉันเองคงไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเซล จึงว่า
จึง วอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกกามินให้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอย
Oh my god.
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาไทย น่ารักน่ารักโอ้กามินเก่งมากเลยนะครับ นี่เป็นการแบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ น่ารักไหมผมไม่รู้ ผมน่ารักผมเขาน่ารักอยู่คนเดียวกามิน
Yes.
อะไรวะจะเล่นไหนไม่กล้าเล่นนะครับมุกเนี่ย you know I'm non bango ฮาวาซาฮันนาลาอิน